สวัสดีครับทุกๆคนสวัสดีนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับวันนี้จะมาแนะนำการทำปกคลิป YouTube แล้วก็ปก Facebook ง่ายๆบนโทรศัพท์มือถือนะครับมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับใช้โทรศัพท์ของพวกเราที่มีอยู่นะครับสมาร์ทโฟนของพวกเราที่มีอยู่ในการที่จะ จัดการรูปภาพของพวกเราต่างๆนะครับใครที่ชอบเปลี่ยนปก YouTube ปก Facebook บ่อยๆนะครับมีแอปนี้ติดโทรศัพท์มือถือไว้รับรองว่าท่านสะดวกสบายแน่นอนนะครับเพราะนั้นมาดูกันเลยนะครับว่าเราจะมีวิธีเริ่มต้นการทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับให้ทุกๆคนนะครับเปิดสมาร์ทโฟนของพวกเราขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ค้นหานะครับ ก็ไปพิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันนี้นะครับ PixelLab นะครับแล้วก็ ทำการค้นหานะครับเมื่อท่านทำการค้นหาเจอแล้วนะครับมันก็จะเป็น รูปสัญลักษณ์แอปโลโก้อย่างนี้ขึ้นมานะครับก็ท่านก็ไปคลิกที่สีเขียวๆตรงนี้ของท่านก็จะเป็นติดตั้งนะครับเมื่อคลิกติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บนะครับดาวน์โหลด install ลงเครื่องแล้วเรียบร้อยติดตั้งโปรแกรมแล้วเรียบร้อยจะขึ้นว่าเปิดนะครับท่านจะคลิกไปที่เปิดตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่ แอปพลิเคชันนะครับ PixelLab แล้วนะครับก็จะสามารถเริ่มต้น การทำงานตกแต่งภาพของท่านในรูปแบบต่างๆได้แล้วนะครับอันนี้ผมลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อประหยัดเวลาในการทำคลิปนะครับเราสามารถที่จะปรับเป็นแนวนอนได้นะครับ แค่ เอียงโทรศัพท์มาในแนวนอนนะครับโหมดต่างๆมันก็จะมาในแนวนอนแบบนี้นะครับนี่ก็คือ ด้านในของแอป PixelLab นะครับที่เราจะ นำมา แต่งรูปกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้ รูปภาพนะครับเมื่อเราเข้ามาสู่โหมดที่แล้วนะครับรูปภาพบน Facebook แล้วก็ปก YouTube นั้นมันจะไม่ได้เป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เราก็ต้องไปกำหนดค่าก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะกำหนดค่าเดี๋ยวเรามาลบ New Text ตรงนี้ออกก่อนนะครับก็ไปจิ้มหนึ่งครั้งนะครับแล้วไปคลิกที่ ถังขยะนะครับก็ ลบออกไปก่อนนะครับทีนี้เราจะต้องมาตั้งค่าหน้ากระดาษใหม่ก่อนนะครับเพราะนั้นก็ ไปที่นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับทับกันวางซ้อนทับกันด้านล่างฝั่งขวานะครับหนึ่งครั้งนะครับก็ไปที่ Image Size นะครับแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งก็จะขึ้น Aspect Ratio ขึ้นมาตอนนี้ ค่าของมันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่ใช่ไหมนะครับ แต่เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ Custom ตรงนี้นะครับ Preset ตรงนี้เปลี่ยนจาก Custom ให้เป็นนะครับ YouTube Thumbnail นะครับ ก็คือเลื่อนไปที่ YouTube Thumbnail ตรงนี้นะครับ เหตุผลที่ทำไมต้องมาเลือกตรงนี้ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ในขนาดที่เท่ากันนะครับ ก็ให้เราไปเลือก YouTube Thumbnail นะครับ เราก็จะได้ Aspect Ratio มาเป็น สิบหกต่อเก้า แล้วนะครับ ทีนี้ความกว้างและก็ความสูงของภาพเราก็สามารถที่จะปรับเป็น Full เอช ดี ได้นะครับ จริงๆใช้ หนึ่งสองแปดศูนย์ นี่ก็ได้นะครับ แต่เราสามารถปรับให้สูงกว่านี้ได้นะครับ ก็คือเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ก็คลิกเสร็จสิ้นมาแล้วก็มาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ตรง เจ็ดสองศูนย์ เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็คลิกเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ความละเอียดที่เป็นแบบว่าเต็ม สิบหกต่อเก้า เลยนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกตกลงครับ อ่า เห็นไหม เราก็จะได้พื้นที่งานของเรารูปภาพของเราตรงนี้ขึ้นมาเป็น สิบหกต่อเก้า แล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็เลือกรูปที่เราจะนำมาทำเป็นปก Facebook หรือว่าปก YouTube ต่างๆนะครับ ที่เราจะนำมาใช้ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละบุคคลว่าท่านต้องการรูปแบบไหนนะครับ หรือว่า ท่านจะต้องการถ่ายเป็นแบบแนวไหนๆนะครับ ชิดซ้ายชิดขวาชิดบนชิดล่างเพื่อใส่ข้อความได้ อันนี้ก็อยู่ไอเดียของแต่ละคนนะครับ ถัดมานะครับ เราจะแทรกรูปภาพเราไปคลิกที่ข้างๆมุมล่างขวานะครับ ข้างๆสี่เหลี่ยมซ้อนกันเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้หนึ่งอันนะครับ ก็จะ เจอคำว่า import นะครับ ต่อไปก็คลิกที่คำว่า import หนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เมื่อคลิกคำว่า import หนึ่งครั้งแล้วนะครับ มันก็จะมาเจอกับ รูปภาพที่อยู่ในไฟล์ของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็เราก็เลือกไปสักหนึ่งรูปนะครับ ว่าจะเอารูปไหนอ่าอย่างเช่นครูลองเลือกรูปนี้ดูนะครับ ถ้าเราโอเคแล้วนะครับ ก็เป็นขนาด สิบหกต่อเก้า แล้วนะครับ ก็ไปคลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับอ่าเราก็จะนำเข้ามาในงานของเรา แต่ทีนี้รูปเรายังไม่เต็มนะครับ เราก็มาดูที่วงกลม วงใหญ่ตรงนี้นะครับ ให้เอามือไปจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมุมทะแยงออกมานะครับ เพื่อให้รูปภาพมันเต็มนะครับ ลากไปเลย อ่า เห็นไหม เต็มแล้วนะครับ เมื่อเราได้รูปภาพแบบนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วอาจจะดูดีและดูสวยแล้วหรือเปล่า ก็สามารถที่จะ โอเคตกลงได้ แต่ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ ก็ไปคลิกที่รูปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่รูปถังขยะ แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ ตกลงไปนะครับ ก็ เลือกใหม่นะครับ เราก็ไปเลือกที่ Import ใหม่นะครับ อ่ะเลือกรูปดูซิอ่ะอยากเอารูปที่ไม่เป็นทางการมากดีกว่าสักรูปหนึ่งนะครับอ่ะก็ไปเลือกรูปนี้มา อ่ะ ครับรูปไปเที่ยวสนุกสนุกสบายสบายผ่อนคลายนะครับ สิบหกต่อเก้า เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกที่ เครื่องหมายถูกนะครับ ปึ๊บได้มาแล้วลากลงไปนะครับ ลากลงไปให้เต็มหน้าจอได้แล้วปุ๊บนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ต่อไปเราอยากใส่ตัวอักษรนะครับ เพื่อให้เกิดข้อความบน รูปภาพหน้าปกของเราก็ไปคลิกที่ตัว A ด้านล่างนะครับ ฝั่งขวามือให้เห็นตัว A ขึ้นมานะครับ ก็จะมีคำว่า text ขึ้นมา หรือท่านจะใช้เป็น อักษรความคิดเห็นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปคลิกที่บวกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น new text นะครับ สามารถเอามือไปจิ้มนะครับ แล้วก็ลากไปไว้ตรงส่วนไหนก็ได้นะครับ อยากใส่อะไรในรูปนี้นะครับ ก็ พิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ แล้วก็จิ้มไปเคาะไปสองครั้งนะครับ ก็จะขึ้นอันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราไปพิมพ์ข้อความเราอยากใส่แคปชั่นอะไรที่เป็นของเรานะครับ ก็ใส่ไปตามที่เราต้องการนะครับสำหรับครูก็จะใส่ไป hello นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ จิ้มที่เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็จะได้นี้ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ถามว่าโอเคไหมกับข้อความของเรา เราก็ติ๊กไปว่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาแล้ว hello นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะขยายนะครับ ให้มีตัวอักษรใหญ่ขึ้น เราสามารถเอานิ้ววางตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกลากได้เลย หรือว่าเราอยากจะหมุนก็คลิกตรงนี้แล้วก็หมุนได้เลยนะครับ หรือไม่ถ้าใครไม่ถนัดก็ให้มาด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเห็นไหมครับ เลื่อนไปด้านข้างก็เจอไซส์ตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นเป็นขนาดไซส์มาเป็นสเกลมาให้เราลูดนะครับ ลูดซ้ายลูดขวาเห็นไหมครับ ตัวอักษรก็จะเพิ่มขยายขึ้นตามความต้องการของเรานะครับ เมื่อได้ขนาดที่พอเหมาะแล้วเราก็คลิกที่เครื่องหมายถูกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีได้ไหมนะครับ ได้แน่นอนครับ ตัวหนังสือสีขาวอาจจะไม่น่ามองมามาเลื่อนดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับว่าก็จะมี color นะครับ ตรงนี้เราสามารถคลิกเปลี่ยนสีได้อะตอนนี้อยากได้สีอะไรนะครับ ก็ลองเลือกดู ลองเปลี่ยนเป็นสีแดงและพื้นดำดูนะครับ ก็ถ้าพอใจแล้วก็โอเค หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เห็นไหมที่ เมาส์ชี้อยู่นะครับ ที่มือชี้อยู่ลูดเข้าไปนะครับ เฉพาะตัว H เป็นสีแดงแล้วถัดมาตัว E เป็นสีอื่นได้ไหมเราก็เลือกคุมไปอยากให้เป็นสีอะไรก็เปลี่ยนสีไปตามนี้นะครับ เมื่อพอใจแล้วก็คลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับ แต่ว่าถามว่าอยากจะมี ฟอนต์ตัวหนังสืออย่างอื่นไหมก็มาทำที่ตรงนี้นะครับ สไตล์ตรงนี้คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็ไปที่ Browse นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีฟอนต์ตัวหนังสือมาให้เลือกเราอยากจะได้แบบไหน ก็ลองเลือกใช้ดูอ่ะกูเลือกแบบนี้ครับ แล้วก็เห็นไหมก็จะเปลี่ยนมาอ่ะก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสี อ่ะสีแดงอ่ะโอเคกูชอบสีแดงก็คือตามนี้คลิกขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ รูปภาพของเรามาแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งต่อไปบางคนอาจจะขายของหรือว่าบางคนอยากจะให้ มีที่อยู่ ติดต่อช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter ต่างๆของพวกเรานะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ นักเรียนก็ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกนี้ก็ได้นะครับ บวกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปเรียก ไฟล์ที่เราจะใช้ว่ามาจากไหน มันมีเทค มันมี วันที่ มันมีสติกเกอร์ มันมีรูป shape มันมีรูปร่างต่างๆ พวกนี้นะครับ มีหรือมีการวาดต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าครูจะเลือกจากแกลเลอรี่นะครับ ก็คลิกเลือกไป จากแกลเลอรี่ก็เลื่อนไปครับว่าเราอยากได้รูปอะไรอ่ะครูสมมุติว่า ครูอยากให้มีคนติดต่อครูทางช่องทางอ่า ไลน์นะครับอ่ะ ก็เลือกมานะครับ เมื่อได้รูปแล้วอันนี้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี เป็นพื้นหลังปกอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกที่เครื่องหมายถูกปึ้งลงไปนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอเราก็ทำการ จิ้มที่อ่าจิ้มที่วงกลมใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เลื่อนไป อ่าเดี๋ยวเราพูด ย่อลงไปนะครับ ย่อลงไปครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อใครอยากติดต่อช่องทางไลน์นะครับ อ่ะ ตั้งไปนะครับ ก็จะได้สัญลักษณ์ของไลน์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขยับไปอีกนิดนึงได้ไหม อ่ะ เวลาดึงต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังให้รูปมันสมส่วน เพราะนั้นเดี๋ยวมันจะ ดึงทะแยงมุมอย่างเดียวนะครับอ่ะไปปุ๊บ ไลน์ไปแล้วปุ๊บ แล้วก็เพิ่มไปที่ ไอ ดี ไลน์ของเราคืออะไรนะครับ คลิกใหม่เพิ่มตัวอักษรนะครับ แล้วก็ เลื่อนมาครับ แล้วก็คลิกไปสองครั้งอ่ะแล้วก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ของเราไปซิว่า ไอ ดี ไลน์ของเราอะไรครูเป็นอ้นใหญ่ Y A I อ่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็คลิกโอเคครับก็จะได้ขึ้นมา ไอ ดี ไลน์อ้นใหญ่ตามมาหรือใครอยากจะใส่เพิ่มไปอีกนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ จะใส่เป็นอย่างอื่นเป็นสติกเกอร์เป็นอะไรก็ได้นะครับ อาศัย YouTube ลงไปนะครับ ช่องทางการติดต่อ YouTube ของเรา ติดต่อได้ไหมนะครับ ก็ใส่ไป อันนี้ใกล้กันไปนิดนึงก็ขยับอันนี้ปรับตามความเหมาะสมของเราได้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้มีว่าใครจะต้อง อ่า เอาตามครูนะครับ สามารถปรับตาม ความต้องการของพวกเราได้เลยนะครับ มันไม่มีผิดถูกอยู่แล้ว แต่ว่าใครจะมีไอเดียที่โอเคนะครับ ที่ทำให้โปรไฟล์ตัวเองดูน่าสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้อะนะครับ ก็มาใส่ช่องทางการติดต่อ YouTube ของครูก็อ้นใหญ่นะครับ อ่ะโอเคแล้วนะครับครูพอใจในตรงนี้แล้ว ส่วนนักเรียนนักศึกษาจะเพิ่มสติกเกอร์นะครับ เห็นไหมมันก็มีคำว่าสติกเกอร์ พวกนี้นักเรียนก็เห็นไหมครับเลือกได้นะครับ ด้านข้างตรงนี้สามารถเลือกที่จะใส่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าอยากใส่หมวก อยากใส่อะไรไหมมีรูปภาพอะไรไหมมีสัญลักษณ์ไอคอนอะไรไหมที่อยากใส่ สติกเกอร์แบบนี้นะครับ อยากเอาไปแปะตรงไหน ก็ไปใส่ได้นะครับ ถ้าไม่เอาก็ลบทิ้งนะครับสมมติว่าพอใจแล้วนะครับสมมติว่าเราแต่งพอใจแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเซฟนะครับ ส่วนแถบเครื่องมือข้างบนนี้ก็เป็นการซูมนะครับ เป็นการล็อก layer อันนี้ก็สามารถที่จะแบบว่าเห็นไหมมันมี layer เหมือนคล้ายๆ Photoshop ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ ถ้าเราไม่อยากให้มันเคลื่อนนะครับ เราก็ติ๊กที่รูปกุญแจไว้นะครับ เราก็จะไปขยับไม่ได้นะครับที่ ที่บริเวณตัวหนังสือตรง Hello ตรงอ้นใหญ่ตรง ไลน์ ตรง YouTube พวกนี้ถ้าเราไปติ๊กที่ เครื่องหมายพวกนี้ไว้นะครับ มันก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ ถ้าเราอยากจะขยับหมุนซ้ายหมุนขวาอีกทีแล้วก็ไปติ๊กออกติ๊กออกติ๊กออกนะครับ มันก็จะทำให้ มองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครเคยใช้ Photoshop ก็น่าจะคุ้นกับฟังก์ชันนี้นะครับ แต่หลังจากนี้เราเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปเซฟแล้วสมมติว่ามันโอเคแล้วนะของคนครูอาจจะทำไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปคลิกที่ สาม ปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Export Image นะครับ ครั้งก็คือ Save to Gallery หรือว่าจะแชร์ แชร์ก็แชร์ได้เลยนะครับ แต่อันนี้ครูเลือกที่จะ Save to Gallery ไว้ก่อนครับ คลิกปั้งไปนะครับ อ่ามันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเป็นแอปฟรีนะครับ ก็ให้เขามีพื้นที่โฆษณานะครับ อ่าปิดโฆษณาไป เดี๋ยวนะครับ อ่ากลับมาที่หน้าของเรานะครับ อันนี้คือเราเซฟไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรากลับไปดูที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ไปที่ Facebook ของเราดูซินะครับ อันนี้ขออนุญาตเอา Facebook ส่วนตัวตัวเองแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราเซฟรูปไปแล้วนะครับ เราก็ไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ รูปภาพเดิมของครูเป็นรูปนี้ I am okay นะนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยน ครูจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ก็คลิกที่ภาพหน้าปกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาคลิกที่อัปโหลดนะครับ เห็นไหมก็จะไปเลือกภาพจากแกลเลอรี่ที่เราทำเมื่อกี้เห็นไหมครับว่ามันจะมีขึ้นมาให้ แต่ว่าอันนี้ไปติดนิดนึง อันนี้เรากลับไปแก้ไขได้ หรือเราจะเอาไปวางตรงส่วนอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะแสดงผลใน Facebook ของเราแบบนี้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ ทำปก Facebook ปรับแต่งรูปต่างๆ ผ่าน แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้อย่างอื่นได้นะครับ ข้างๆนี้ใช้กับ ไอ จี ใช้กับ ไลน์ ใช้กับ Twitter ได้หมดนะครับ ปรับขนาดตามรูปต่างๆนะครับ ที่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Import ต่างๆนะครับ อ่า import ต่างๆนะครับ ให้มันเกิดรูปภาพสวยๆขึ้นมาหลายๆอย่างนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับอ่าอย่างเช่นอ่าเอารูปที่เป็น พี เอ็น จี ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ from gallery นี้มีฟอร์มมีรูปภาพจาก อื่นๆมาเราอยากทำให้เป็น ไอ จี ของเราแบบนี้นะครับก็ได้ ทำแค่เป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นข้อความแนวๆอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ ไปศึกษาดูนะครับ มีลูกเล่นอีกมากมายนะครับ วันนี้ก็แนะนำพอคร่าวๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าเราจะ มาเจอกันเรื่องอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนฝากติดตามด้วยกันแล้วกันสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ